ขับรถกลับบ้านดึกมาก ถนนเส้นนี้เปลี่ยวจนน่าใจหาย ไฟถนนก็เสียเป็นช่วงๆ มองไปทางไหนก็มืดไปหมด ตอนนั้นรู้สึกเหมือนมีคนจ้องมองอยู่ตลอดเวลา พอเหลือบไปมองกระจกหลัง ก็เห็นเงาตะคุ่มคุ่มๆเหมือนคนยืนอยู่ข้างหลังรถ ตอนแรกคิดว่าตาฝาด เลยตั้งใจขับต่อ แต่พอมองอีกที เงาในกระจกมันชัดขึ้นเรื่อยๆ เหมือนมีผู้หญิงผมยาว ยืนอยู่ตรงนั้นจริงๆ ใจเต้นแรงมาก เหงื่อเริ่มออกมือ รีบเหยียบคันเร่งสุดชีวิต ขับไปได้สักพัก เหลือบไปมองกระจกหลังอีกที คราวนี้ไม่มีอะไรแล้ว โล่งอก นึกว่ารอดแล้ว แต่พอหันกลับมามองข้างหน้าเท่านั้นแหละ ไปไหนจ๊ะ ผู้หญิงคนนั้นยืนอยู่หน้ารถ จ้องมาที่ฉันด้วยรอยยิ้มที่น่ากลัวที่สุดเท่าที่เคยเห็นมา ฉันกรีดร้องสุดเสียง แล้วทุกอย่างก็ดับวูบไป ถนนสายนั้น ใครๆก็รู้ว่าผีดุ อย่าขับรถผ่านตอนกลางคืน ถ้าไม่อยากเจอเหมือนฉัน หรืออาจจะแย่กว่านั้น